กลับมาติดตามชมกันต่อนะคะเกมการแข่งขันในคู่ที่สามของวันนี้ค่ะ จะเป็นเกมในประเภททีมหญิงนะคะ นครราชสีมา คิวมินซีวีซีค่ะลงสนามพบกับทางสุพรีมชลบุรี อี เทค ค่ะ ไหลมาอืมรองได้ค่ะแม่แต่ว่าจังหวะไปตามนี่เหมือนไปกักกันนิดนึงนะคะทางโคราช บอลเสิร์ฟของพัชราพร ติดบล็อกมายังเก็บกันได้ค่ะโคราช ประภัสสรสู้เลยค่ะลูกนี้แต่ไม่ผ่านบล็อกปลื้มจิตค่ะ ยกมาบอลสั้นเก็บได้ค่ะโคราช ไมลีนสวนคืน สุพิมก็เหนียว สุภัตตาอัดมาโอ้โหแล้วลง สิบเจ็ดต่อเก้าค่ะ ไมลีนติดบล็อกลูกนี้ยังเก็บกันได้ เปลี่ยนมาให้พัชรพรเคาะ สุพิมจะได้สวนกนิกาอัดมาติดณัฐพร พัชรพรตีใส่บล็อกยังเหนียวค่ะสุพิมกนิกาเอาอีกทีแล้วฉลับบล็อกออกข้างไปค่ะ อืมตอนแรกตรงนี้ต้องตั้งนะคะ เราตีข้างหน้าแม่ยังเก็บได้โอ้
โคราชเซตที่สองครับ
หมาดบัดตีหวังลึกมายังตามเก็บทันค่ะสุพิม สุภตาเคาะลึก ร้องได้ค่ะโคราชยกมาที่ประภัสสรตีหวังข้ามา สุพิมจะได้สวนวิภาวีค่ะ ไปตรงพัชราพร เราแก้ข้ามมา สุพิมให้บอลสั้นไม่เต็มมือ โคราชตั้งมาที่มานบัตอาจมาลูกนี้ติดโสรยา โอ้โหแล้วสุทัศตาตีไม่ได้ค่ะอ้าวค่ะโคราชได้บุก ยกมาบอลสั้นสูงไปหน่อย สุภัตตาสู้มาเรียบร้อยค่ะมา
ผู้เอาชนะไปขาดลอยเลยครับสุพีในเซตแรกครับ เอาชนะนะของนครราชสีมาไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คะแนนใช้เวลาเพียง ยี่สิบสอง นาทีเท่านั้นนะครับทำให้สุพีมออกนำโคราชหนึ่งต่อศูนย์เซตครับ
เป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนของทางโคราชนะคะนี่ค่ะ ลีนอัดฉลับบล็อกมาเก็บได้ค่ะสุพิม สุภัตตา ตีมังนี้ยังเก็บทางของโคราช ไมลีน อัดมาแล้ว ไปติดโสระยาค่ะแต่จังหวะรองบอลเนี่ย โอ้โหตีไม่ได้ค่ะลูกนี้ไมลีน ยกหลังมามาริกาอัดลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะโคราช พัชราพรอัดฉลับบล็อก มา กนิกาเสิร์ฟมา บอลแรกยังห่างอยู่ค่ะ ญพัฒน์อัดลูกนี้ อ่าน่าจะตีไม่ข้ามหรือเปล่าคะ ยกมามานาบัตอัดมาตรงนี้โอ้ไม่ผ่านบล็อกค่ะ พิมพ์ตะวันเซิร์ฟมา บทได้เข้าจุดเอ้าแล้วลูกนี้ไม่รู้กันค่ะ โอ้โหต้องแก้ไขค่ะโคราช สุพิมพ์จะได้ส่วนบอลสั้นจับบล็อกได้อ้าวรับล้น โคราช มานาบัตไม่ถนัด โอ้โหแล้วจังหวะเซตของสุภัตตาโดนจับฟาวค่ะแม่สุทัตตาค่ะเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟมา แรงห่างไปหน่อยค่ะ พัชราพรอาจมาติดบล็อกอ้าวเกี่ยวมาแล้วล้นสุพีมให้กนิกาสวนคืนค่ะเรียบร้อย
ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับกันนิกาที่ประโชติครับ ปิดคะแนนให้กับสุพรีมในเซตที่สองนะครับคะแนนที่ยี่สิบห้านะครับทำให้สุพรีมเอาชนะโคราชไปยี่สิบห้าต่อสิบห้าคะแนนนะครับโอ้ผ่านไปสองเซตครับเหนือกว่าเยอะเลยครับสุพรีมเอาชนะโคราชไปแล้วสองต่อศูนย์เซตครับ
เป็นตัวจริงค่ะกัญญาพัฒน์กับทางอมรทิพย์ มานาบัตอีกคนนึงก็ได้ลงมาด้วยนะคะ อ่าแล้วทักทายก่อนเลยค่ะสุพีมลงมาเสิร์ฟค่ะมาริกา มาสวยค่ะบอลแรกยกหลังมานาบัตอาร์ตฉลับบล็อกลงไปอีกค่ะ ลงมาเสิร์ฟค่ะกนิกา มาสวยค่ะบอลแรกจิตรพรไหลมาลูกนี้ โอ้โหยังแกะออกมาได้สุพีม บุยครั้งโคราช เปลี่ยนมาสามเมตรเราไม่ผ่านบล็อกปื้มจิต กัญญาพัฒน์ลงมาเสิร์ฟ ล้นค่ะลูกนี้ผลักใส่โอ้โหยังเหนียวค่ะสุพีมเอาข้ามมา โคราช เลือกมานาบัตโอ้โหแล้วเข้ามาเน้นๆเลยค่ะลูกนี้ มาเสิร์ฟของวัชริยา ยกหลังมานาบัตอาจฉลับบล็อก โอ้โหจังหวะมารองมาไม่ทันค่ะมาริกา โอ้โหบอลแรกห่างไปหน่อยค่ะ วิภวีสู้มาไม่ผ่านบล็อกค่ะโอ้โหไปเจอชิตพรนะคะคราวนี้ โอ้โหได้ค่ะบอลแรก วิภวีอาจฉลับบล็อกไปติดชิตพร อย่าพัด วางลึกมา อ่าวินุต้องยกมาให้วิภวีเคาะมาก่อน โอ้ยแล้วเคาะมากลายเป็นดีค่ะแม่ ไปโดนบล็อก บอลแรกห่างไปหน่อยค่ะ ที่มาตีฉลับบล็อกโอ้โหแล้วมันออกข้างค่ะลูกนี้
โอ้โหมีคะแนนเหมือนกันครับทางนัทธิมากุบแก้วครับ แล้วก็สุพรีมชลบุรีอีเทคครับโอ้โหยังร้อนแรง หาใครหยุดไม่ได้ครับชนะกันติดต่อเป็นนัดที่สิบสี่แล้วก็เป็นนัดที่สองของรอบไฟนอลโฟร์นะครับเอาชนะนครราชสีมาไปสามเซตรวดครับยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้า สิบห้าและยี่สิบห้าต่อยี่สิบนะครับ